Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีธนู หรือชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านด้วยนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม ความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูได้ทุกๆสถานะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ก็สามารถรับชมรับฟังได้นะคะ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูประจำเดือนสิงหาคมนี้ คุณจะเจอกับเหตุการณ์ใดและจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเราเองด้วยนิดนึงละกันเนาะ บางทีนะคะเป็นช่วงเวลาที่อารมณ์อ่อนไหวง่าย อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนนะคะ มันจะมีความรู้สึกแห่งความฟุ้งซ่านบ้าง ใครที่วุ่นวายกับปัญหารักครั้งเก่า หรือปัญหาเกี่ยวกับความรักช่วงนี้มันก็อาจจะมีอารมณ์เหนื่อยๆนะคะ มีอารมณ์ฟุ้งซ่านจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ จะเดินออกจากปัญหาดีไหมนะคะ บางทีเนี่ยเราอาจจะใช้ในเรื่องของเหตุผลมากจนเกินไป จนทำให้ความรู้สึกลึกๆเนี่ยมันถูกกดลงไปอยู่ข้างล่างจนบางครั้งนะคะ การกระทำสมองกับหัวใจอาจจะไปคนละทิศคนละทางกัน ก็ต้องระมัดระวังด้วยละกันนะคะ ช่วงนี้เซนส์ลางสังหรณ์ดีไม่แพ้กัน แต่ก็ในขณะเดียวกันมีความอ่อนไหว มีความหวั่นไหวง่ายนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดคิดสักเท่าไหร่นะคะสำหรับใครที่มีปัญหามานะ ในอดีตที่ผ่านมา ปัญหาใดที่มันเป็นปัญหาไม่จบสิ้นนะคะ ให้แอบมองว่าคุณน่าจะไปจัดการปัญหาอะไรบางอย่างมา เป็นปัญหาที่คุณรู้สึกว่าคุณรับมือกับมันได้ แล้วก็จะไม่บานปลายมาถึงอนาคต ใครที่สองจิตสองใจมาหรือว่าเพิ่งเลิกกับความรักมานะคะ จนบางครั้งอาจจะมีความนึกถึงคิดถึงบ้าง รักเก่าๆวนกลับมาในชีวิตบ้าง ในช่วงสิงหาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณตัดได้แบบเด็ดขาดและชัดเจนนะคะ คุณรู้สึกว่า คุณเริ่มมีเหตุผลมากขึ้น คุณเริ่มหนักแน่นมากขึ้นแล้วนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้องมาอ่อนไหว หรือทำให้คุณต้องหวั่นไหว คุณก็จะเริ่มมองข้ามนะคะ เริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เริ่มหนักแน่นมากขึ้น เด็ดเดี่ยวมากขึ้น รับผิดชอบความรู้สึกตัวเองมากขึ้น ให้เกียรติความรู้สึกตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็กล้าที่จะชัดเจนกับสิ่งที่ตัวเองคิด ณ ตอนนี้เนี่ยเริ่มถึงแม้ว่าใจเล็กมันจะหวั่นไหวเนาะ แต่ว่าตัวชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูเนี่ยเริ่มปกป้องตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะ เริ่มจริงจังกับชีวิตมากขึ้นแล้วแหละเนาะ อะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าใครที่เข้ามา ทำให้คุณรู้สึกว่าเขามาหวังผลประโยชน์กับคุณ หรือเข้ามาด้วยความไม่บริสุทธิ์ใจกับคุณเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะตัดออกไปจากชีวิตแบบเด็ดขาดโดยที่จะไม่หวั่นไหวกับอะไรทั้งนั้น ถึงแม้ว่าจะหวั่นไหวก็จะหวั่นไหวอยู่ในใจ แต่ไม่เอาความหวั่นไหวนั้นเนี่ยมาเป็นที่ตั้งทำให้หลายๆอย่างมันมีความผิดแผนไปนะคะตอนนี้เนี่ยคุณเริ่มมีเป้าหมายในตัวเองมากขึ้นเริ่มรับผิดชอบความรู้สึกตัวเองมากขึ้นเริ่มโฟกัสความเป็นจริงมากขึ้นให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันจะ move on ไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองแล้วก็ต้องการแก้ปัญหาหลายๆอย่างให้มันจบสิ้นให้มันไม่บานปลายนะคะอ่ะมาดูสถานการณ์ความรักของคนโสดเจาะลึกๆของคนโสดกันหน่อยสิว่าชาวราศีธนูหรือชาวลัคนาราศีธนูประจำช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เริ่มต้นกันที่คนโสดนะคะขอดูคนโสดหน่อยว่าชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูคุณเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย8เหรียญจ้า4ไม้เท้า7ดาบน่าจะแอบรักแอบชอบใครด้วยหรือเปล่านะแอบรักแอบชอบใครบางคนไหมนะคะน่าจะเป็นช่วงเวลาดีๆแล้วนะที่คุณจะมีโอกาสได้บอกความรู้สึกลึกๆในใจกับเขาคนนั้นไปนะคะ7ดาบแอบรักแอบชอบแอบส่องแอบรู้สึกดีๆกับใครนะคะ4ไม้เท้ากำลังวางแผนกำลังรอคอยจังหวะเวลาต่างๆในการบอกความรู้สึกดีๆในใจแผนการใดที่คุณวางไว้นะคะจะประสบความสำเร็จเป็นไปดั่งใจที่เราคาดคิดเนาะน่าจะเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณโสดมีโอกาสที่จะได้เปิดเผยความในใจของคุณให้กับใครบางคนที่คุณแอบรักแอบชอบหรือว่าแอบรู้สึกดีได้รับรู้นะคะคนที่คุณกำลังดิวอยู่หรือว่ากำลังอยู่ในสายตากำลังสนใจอยู่ด้วยในตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่เกิดในชาวธาตุไฟด้วยกันเองนะคะชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์หรือชาวราศีธนูหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันกับคุณนะคะหัวหน้างานต่างๆนะคะลูกค้าคนที่เราดีลงานด้วยอยู่เป็นประจำคนใกล้ชิดนี่แหละนะที่จะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะมีเกณฑ์ค่อนข้างที่จะสูงนะที่จะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูหรือว่าคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือว่าคนที่แก่กว่าที่จะเข้ามาในชีวิตคือต้องบอกเลยนะคะว่าโสดในช่วงสิงหาคมนี้เนี่ยชาวราศีธนูคุณไม่ได้โสดสนิทอย่างแน่นอนแต่สถานะที่ชัดเจนที่จะเป็นแฟนกับใครสักคนได้แบบจริงๆจังๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาสำหรับคุณนะคะน่าจะเป็นการที่ได้เปิดใจ ให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะได้เรียนรู้หรือว่ามีคนเข้ามาทำให้คุณเนี่ยมีความหวังในความรักอีกครั้ง ได้เปิดใจในการพูดคุยนะคะแล้วก็ ได้ชัดเจนเนาะแต่ว่าชัดเจนในที่นี้ก็คือชัดเจนว่าเป็นเพียงแค่คนคุยนะยังไม่ได้ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าตรงสเปคตรงใจถูกใจด้วยนะคะรวมไปถึงจะมีเกณฑ์ได้คนที่อยู่ทางไกลนะคะคนที่อายุมากกันกว่าคุณหรือคนที่มีระยะห่างเนาะที่มันมีความแตกต่างกันเกิดขึ้นอาจจะได้คุยกับคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะมีหน้าที่การงานดีกิจการดีเนาะแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยเห็นไหมเอ่ยเก้าเหรียญมันยังบ่งบอกถึงการที่คุณยังรู้สึกมีความสุขกับการเป็นแบบนี้มีความสุขกับการเป็นโสดนะคะยังไม่กล้าที่จะชัดเจนกับใครเนาะยังกลัวอยู่เหมือนกันแล้วก็รู้สึกไม่พร้อมที่จะชัดเจนอยากศึกษาอยากดูใจไปก่อนนะคะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเขาจะชัดเจนกับคุณก็คือจะไม่โกหกคุณจะไม่หลอกคุณเนาะถ้าเขารู้สึกว่ายังไม่พร้อมเขาอาจจะให้เงื่อนไขกับคุณในทิศทางที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอหรือว่าเราจะได้รู้ว่าความสัมพันธ์นั้นจะเป็นไปในทิศทางไหนมาแอบดูคนมีคู่หน่อยนะคะว่าคนมีคู่ในช่วงสิงหาคมนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง The Magician นะคะสำหรับคนมีคู่7ถ้วย ไพ่พระนะช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะถ้าใครยังไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ยังคงเป็นความรักที่ถือว่ามั่นคงอยู่นะคะมีโอกาสได้พูดคุยปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับในเรื่องของอนาคตการวางแผนร่วมกันนะคะใครมีปัญหากันหากมีปัญหากันหากทะเลาะกันก็จะได้ปรับความเข้าใจกันจะได้พูดคุยกันหรืออาจจะมีการวางแผนอะไรกันที่มันเกี่ยวข้องกับอนาคตนะคะการวางแผนสร้างเนื้อสร้างตัวการ วางแผนในเรื่องของการมีครอบครัวการแต่งงานแต่อาจจะยังไม่ได้แต่งในช่วงนี้เนาะเพราะไพ่พระมันเกิดขึ้นเนี่ยมันบ่งบอกว่ายังไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะวางแผนในเรื่องของการแต่งงานนะคะน่าจะเป็นการวางแผนในเรื่องของความมั่นคงหรือว่าใครยังไม่เปิดตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีการได้เปิดตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วแหละว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนมีการเปิดตัวกับคนรอบข้างว่าเรารักกันนะคะหรือว่าคนรักอาจจะเข้ามาช่วยเหลือเจือจุนคุณมากขึ้นเริ่มให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นนะคะอะไรที่ช่วยเหลือคุณได้ support คุณได้เขาก็พร้อมที่จะจัดการปัญหาให้กับคุณในทุกๆอย่างใครที่มีคนรักนะต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการ support อย่างเต็มที่หรือว่าเปย์อย่างเต็มที่ก็ว่าได้นะคะใครมีปัญหาใครทะเลาะกันก็จะได้ปรับความเข้าใจกันจะได้พูดคุยกันนะคะหรือว่าใครที่รักๆเลิกๆกันบ่อยๆในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณและคนรักของคุณเนี่ยจะคุยกันด้วยเหตุด้วยผลมากขึ้น อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยมีความไม่เข้าใจกันนะคะบางทีเนี่ยเราอาจจะอยู่ไกลกันเนาะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะต่างคนต่างทำงานอาจจะสื่อสารกันผ่านทางโลกออนไลน์ซะมากกว่าบางทีคำพูดบางอย่างบางคนก็อาจจะเอาไปคิดเล็กคิดน้อยนะคะสิ่งที่เราสื่อไปกับสิ่งที่เขาเข้าใจหรือว่า เรื่องของเราสองคนเนี่ยมันมีใครคนใดคนหนึ่งคือเข้าใจในความผิดพลาดกันเกิดขึ้นช่วงนี้ถ้าทะเลาะกันถ้ามีปัญหากันถ้ามีประเด็นกันเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่เป็นเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องได้เพราะฉะนั้นเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องความหึงหวงเรื่องการที่คุณหลงลืมคนรักบ้างคนรักหลงลืมคุณบ้างก็อาจจะเป็นประเด็นเนาะที่จะทำให้คุณกับความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมีความระหองระแหงกันเกิดขึ้นบ้างแต่โดยรวมเนี่ย เรานะคะยังสามารถประคับประคองกันได้ หากทะเลาะกันหากมีปัญหากันคุณและคนรักของคุณนั้นจะได้ปรับความเข้าใจกันอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็จะฟังกันมากขึ้นยอมรับข้อดีข้อเสียของกันและกันมากขึ้นพยายามเข้าใจในความคิดของฝั่งตรงข้ามมากขึ้นใครมีประเด็นใครทะเลาะกันเนี่ยในช่วงนี้นะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณเองรู้สึกเหนื่อยๆแล้วแหละนะหนึ่งดาบอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นเราเริ่มอยากจะตัดสินใจให้มันเด็ดขาดให้มันชัดเจนจะได้จบปัญหามันจะได้ไม่บานปลายจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันเรื่องเดิมๆซ้ำๆขุดมาเป็นประเด็นอีกมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยคุณก็จะเริ่มจัดการกับสถานการณ์ได้ดีมากขึ้นนะคะเริ่มควบคุมสถานการณ์ได้ดีมากขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นอุปสรรคใดที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณก็จะเริ่มจัดการมันได้อย่างลงตัว แล้วก็คนรักของคุณก็จะให้เกียรติคุณมากขึ้นแต่ถ้าจะต้องระวังก็อาจจะเป็นการหึงหวงกันนะคะมีความไม่ไว้วางใจกันมีการหึงหวงกันเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะแต่ก็ยังถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีใครที่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย เป็นครอบครัวแต่งงานอยู่ด้วยกันแล้วไฮแอบมองว่าช่วงนี้นะคะเราก็จะค่อนข้างที่จะอยู่ใครอยู่มันไปนิดนึงเนาะแต่ความสัมพันธ์นี้เนี่ยก็ยังจะมีความมั่นคงอยู่คนรักนะคะมีเกณฑ์ที่จะให้เปย์คุณด้วยนะ มีเกณฑ์ที่จะมีสิ่งของมีค่าสิ่งของที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมาให้กับคุณนะคะชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะแข็งๆนิดนึงนะเพราะว่า The Emperor เกิดขึ้นทั้งหมด3ใบแล้วนะคะไพ่ทั้งหมด3สำรับนี้ก็มี3ใบแล้วนั่นหมายความว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจริงจังกับความรัก เวลาที่คุณรักใครแล้วคุณจะรักจริงมากขึ้นคุณจะคาดหวังกับความสัมพันธ์แต่ความคาดหวังนี้คุณก็โฟกัสกับสิ่งที่มันจับต้องได้คุณมองในเรื่องของเหตุผล มาเป็นหลัก แล้วคุณมองในเรื่องของความชัดเจนมาเป็นที่หนึ่ง ใดๆก็ตามถ้าต้องมีประเด็นถ้าต้องมีปัญหาจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยแหละจะเริ่มต้นในการจัดการทุกอย่างให้มันอยู่ในจุดที่เราก็รับได้คนรักเราก็รับได้คือคุณจะมีความยุติธรรมนะคะพิพากษาหัวใจได้ดีมากนะในช่วงนี้ ในดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหน่อยได้ไหมเอ่ยนะคะชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณนั้นคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสี่เหรียญออกมาอีกแล้ว หนึ่งไม้เท้า The Star จะมีความสบายใจมากขึ้นนะคะกับความสัมพันธ์นี้แต่อยากให้ระวังนิดนึงแล้วกันเนาะสาเหตุที่ไม่ชัดเจนถ้าใครตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่พร้อมที่จะเลือกใครหรืออาจจะมีคนดีๆทั้งสองคนเข้ามาในเวลาเดียวกันทำให้คุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะตัดสินใจเลือกทางใดดีมันมีความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะแอบมองว่าต้องระวังในเรื่องของการสับรางนะคะประคับประคองความสัมพันธ์ดีๆนิดนึงเนาะบางทีทั้งคนรักเก่าเรื่องราวในอดีตกลับมาบ้างคนรักใหม่บางทีคนที่เรารู้สึกไม่ใช่ก็เข้ามาแต่เขาก็เข้ามาแล้วทำดีกับเราซะเหลือเกินมันทำให้คุณมีความอ่อนไหวมากๆเลยอะค่ะชาวราศีธนูในช่วงนี้ยังมีปัญหากับการเริ่มต้นยังมีปัญหากับการชัดเจนนะคะยังไม่ได้มีโอกาสในการเริ่มต้นแล้วไปในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่แต่จะมีคนดีๆเข้ามาหาคุณจะมีคนดีๆเข้ามาต้องการมอบโอกาสนั้นให้กับคุณอยากจะจีบคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณต้องการที่จะชัดเจนกับคุณแล้วก็อยากที่จะให้เราเนี่ย เข้าไปในความสัมพันธ์ในความรู้สึกที่มีเขานะคะแต่ต้องบอกอะค่ะว่าคนที่คุณกำลังไม่ชัดเจนด้วยอยู่เนี่ยสี่เหรียญมันบ่งบอกถึงใจลึกๆเนี่ยเขาเริ่มอยากจะชัดเจนกับคุณมากๆแล้วแต่ยังเก็บอาการอยู่นะคะยังไม่กล้าแสดงออกยังไม่กล้าเคลื่อนไหวอะไรในตอนนี้อาจจะยังกล้าๆกลัวๆกับการตัดสินใจนะคะยังมีความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างในตัวคุณด้วยหรือเปล่า นะคะ เก้าดาบบางทีเขาอาจจะยังกลัวอยู่ด้วยไหมกลัวรักครั้งเก่าของเราหรือของเขาเนี่ยจะวนกลับมาในความสัมพันธ์ยังไม่มั่นใจว่าจะลงเอยกันในรูปแบบไหนดีคนรอบข้างของคุณเนี่ยจะรับได้ในความเป็นตัวตนของเขาหรือเปล่านะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุยกับคนที่เขาเคยมีอดีตมาก่อนเนาะเคยแต่งงานมาแล้วมีครอบครัวมาก่อนหน้านี้แล้วหรือรวมไปถึง คนที่เขาเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักไม่ค่อยได้หยุดอยู่ติดกับที่ต้องเปลี่ยนแปลงต้องโยกย้ายต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาเขาจึงยังไม่กล้าตัดสินใจนะคะว่าถ้าบอกความรู้สึกดีๆกับเราไปหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยคนรอบข้างของคุณเนี่ยจะยินดีไหมกับการที่จะให้เขาเข้าไปอยู่ในชีวิตคุณให้แอบมองว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ยเขาเริ่มมีความรู้สึกดีๆกับคุณแล้วเขาก็ไม่ถอยง่ายๆอย่างแน่นอนนะคะเด็กเหรียญมันบ่งบอกเป็นการเริ่มต้นที่เขาก็เฝ้ามองถึงเป้าหมายแล้วว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยากจะชัดเจนอยากจะจริงจังแล้วต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมีอนาคตนะคะต้องบอกว่าเขาคาดหวังกับความสัมพันธ์เขาเข้ามาในชีวิตคุณแล้วเนี่ยเขาไม่ถอยออกไปจากชีวิตคุณง่ายๆอย่างแน่นอนนะคะเขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะแล้วมันก็มีแค่ความกังวลความกลัวความไม่มั่นใจเพียงเท่านั้นเองบางทีเขายังเจอกับปัญหาหลายๆอย่างอยู่ นะคะ6ถ้วยเนี่ยบางทีอาจจะยังมีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างถ้ายิ่งใครเคยผ่านการมีความรักมาอยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องไปดูแลรับผิดชอบรักครั้งเก่าของเขาด้วยไหมจนบางครั้งเนี่ยเขามีความรู้สึกเกรงใจคุณ กลัวว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องดูแลรักครั้งเก่าดูแลครอบครัวเก่าหรือดูแลครอบครัวตัวเขาเองเนี่ยถ้าเขาไม่มีเวลาให้กับคุณได้แบบเต็มที่หรือไม่ได้สามารถที่จะให้ความสำคัญกับคุณได้แบบเต็มร้อยเต็มรูปแบบ มันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่พอใจหรือเปล่า มันจะเป็นการกักการรั้งคุณเอาไว้ไหมคือเขาเริ่มชอบคุณมากๆแต่เขากลัวว่าคุณจะรับในส่วนตรงนี้ของเขายังไม่ได้เขายังมีหลายอย่างต้องรับผิดชอบยังมีหลายอย่างต้องจัดการแล้วก็ตัดสินใจให้แอบมองว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณเนี่ยมันมาในทิศทางที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาดีๆของคุณนะเนาะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยเราอาจจะเพิ่มในเรื่องของเงื่อนไขในความชัดเจนให้กับเขาได้เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นข้อไหนที่เรารับตัวตนของเขาได้ข้อไหนที่เรารับตัวตนของเขาไม่ได้ก็อาจจะต้องมีการได้พูดได้คุยได้เคลียร์นะคะอย่างมีเหตุและมีผลอาจจะต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเขาจะได้รู้ในสิ่งที่เราคิดเราจะได้ไม่ต้องเป็นการรั้งกันไปทั้งสองฝ่ายถ้าปลายทางมันไม่ใช่ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราต้องการที่จะมีลูกมีบุตรมีบริวารแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยยังไม่ได้ต้องการยังแฮปปี้กับความรักที่ไม่มีภาระเราก็จะได้รับรู้ว่ามันคือคนที่ใช่สำหรับกันและกันไหมจะได้ไม่เสียเวลาในการสานสัมพันธ์เพราะว่าคนที่เข้ามาคุยกับคุณในตอนนี้เนี่ยคือเขาก็ค่อนข้างชัดเจนรักคุณจริง แต่ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการขอดูๆไปก่อนแต่จะไม่ถอยไปไหนง่ายๆอย่างแน่นอนนะคะชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูทุกๆท่านก็ประมาณนี้ละกันเนาะ โอเคค่ะ ถ้าชอบในการอ่านไพ่หรือว่าชอบในการทำนายยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับหายในคลิปต่อๆไปด้วยเนาะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ Line Facebook Instagram นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ